Satellite to you.
อ่ามาในส่วนของตรงนี้ครับพี่วิชัยครับ
กล่องเครื่องรับ
หลังจากที่เอ่อเราติดตั้งหน้าจานไปเรียบร้อยพี่สุยเห็นแล้วว่าจานก็สัญญาณไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ครับ ใช้ได้เลยนะครับ
ทีนี้มาส่วนของกล่องเครื่องรับมั่งแกะให้เห็นเลยนะฮะอันนี้อันนี้ในส่วนของ
ครับ
แอล บี เห็นไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะแกะกล่อง
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม Mini ว่า เปิดกล่องมามีอะไรบ้างป๊ามนะครับนี่ครับแกะกล่องมาด้านในก็มีกล่องเครื่องรับอ่ะพี่วิชัยเอาไปก่อน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม Mini นะครับรวมทั้ง
ครับ
บัตรรับประกันเดี๋ยวผมดูรื้อมาก่อนครับนี่ครับจะเป็นบัตรรับประกันของทาง จี เอ็ม แซด เขานะครับแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ส่งไป
อ๋อแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ครับ
นะครับรับประกันใช้สิทธิ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ
ส่วนด้านนี้นะก็จะมี รีโมทให้นะครับรีโมทสวยนะฮะมีถ่าน
รีโมท ครับ ครับ
จะเล่นมุกไหม
เอาถ่าน
เอาถ่าน
ครับ
มีถ่านให้
แกมี่เอาถ่าน
แล้วก็ในส่วนของสาย อาร์ ซี เอ
ครับ
นะก็ให้มาครบครันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพี่วิชัย
ครับ
หลังจากที่เรา เอากล่องมาเปิดแล้ว
ครับ
นะครับ
หน้าตาเป็นเงี้ยเป็นไง
หน้าตาเป็นงี้
ก็สวยดีนะ
สวยไหม
สวย
จริงๆแล้วผมเคยไปงานเปิดตัวมาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ตอนนั้นก็ให้น้องเอิญไป
ครับ
สัมภาษณ์มานะในในส่วนของการเปิดตัวกล่องเครื่องรับ
ครับ
จี เอ็ม Mini ตัวนี้
ครับ
นะครับด้านหน้าเป็นลักษณะนี้มีปุ่ม power ปิดเปิด
ครับ
นะครับมีปุ่มเมนู
ครับ
เห็นไหมฮะมีครบเลยนะฮะมีปุ่มเมนูปกติจะไม่มีนะ
มีวอลลุ่ม ครับ
กดปุ่มเมนูมี volume เบานะฮะมี channel มีโอเคก็คือเวลาเราเลือกฟังก์ชันนี้เราสามารถกดปุ่มโอเคได้
ครับ เอาพูดง่ายๆว่า
พูดง่าย
<laughs> รีโมทหาย
ๆวันนี้นะครับไม่ต้องง้อรีโมทเครื่องนี้ใช้งานได้เลย
ครับ
บางยี่ห้อมีปุ่มก็จริงแต่ไม่มีปุ่มฟังก์ชันเมนูนะครับ
กดไม่ครบ
ไม่ได้แค่
ครับ
volume เปิดเปิดเปลี่ยนช่อง
ครับ
กับเปลี่ยน volume ได้แต่กดเข้าฟังก์ชันเมนูไม่ได้
ครับ ครับ
อันนี้มีครบเลยเห็นไหมฮะอันนี้แตกต่างกันเห็นหนึ่งละ
ครับ ครับ
ไม่ต้องง้อรุ่นไม่ต้องง้อรีโมท
รีโมทหายก็ไม่ต้องไม่ห่วงนะครับ
อ่านะครับอ่าทีนี้
ครับ
ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีในส่วนของนี่ แอล บี in
ครับ
หนึ่งขั้วนะครับมีแจ็ค
ครับ
อาร์ ซี เอ ให้มานะครับเป็นเสียง
ครับ
audio ซ้ายขวา
ครับ
รวมทั้ง ในส่วนของภาพ
ครับ
นะรวมทั้งตัวนี้ก็คือเป็นในส่วนของพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง แบบผมดูก่อนนะฮะแบบห้า pin
ห้า pin
โอ้โหต่างกับยี่ห้ออื่นทำไงที่
ยี่ห้ออื่นสี่ pin
แสดงว่าใช้สาย
ห้าเส้น
ใช้สายแบบเขาเรียกอะไรสาย universal ที่ทำขายกันอะขายอเนกประสงค์ไม่ได้
ครับ ครับ
สาย up แบบนั้นไม่ได้
ต้องเฉพาะ
เพราะว่าสาย up ตัวนั้นเท่าที่ผมนับดูอะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นสี่ pin
สี่ครับ
แต่ว่าใช้แค่สามแต่
ครับ
pin ที่ใส่เนี่ยมันมีแค่สี่
อ๋อครับ
แต่สายมีใช้แค่สามแต่อันนี้มีห้า pin โอ้ทีนี้ต้องใช้สายรุ่นใหม่แล้วทีนี้
ครับ ห้า ครับ
นะครับไม่แน่นะคนทำสายตัว universal ตัวนั้นอาจจะต้องทำใหม่ดีไซน์ขึ้นมา
อาจจะเพิ่มขึ้นอีก
นะอันนี้ก็มีมอกด้วย
แน่นอน
อ่ามีมอกด้วยอันนี้ก็สายสังเกตดูนะครับสายที่ผ่านการมอกจะต้องเป็นแบบนี้
ไม่ต้องห่วง ครับ ปลั๊กที่จะเป็นกลมๆ
ปลั๊กแบบนี้
ครับ
อ่าแบบนี้นี่คือเป็น
ถ้าแบนๆไม่ผ่าน
ไม่รู้
ไม่ผ่านครับ
แต่มีคนเขาบอกว่าไม่ผ่านมอกแบบนั้นนะแต่ก็มีบางยี่ห้อใช้แต่เราไม่รู้แต่อย่างเงี้ยโอเค
ครับไม่ผ่านครับ ครับ ครับ คือเครื่องรับที่ดีนะมันจะ
นะครับ ครับ
พูดก็พูดมันต้องมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ
ครับอืม
ตัดไฟ
อ่า
นะครับไม่ใช่เสียบปลั๊กแล้วไฟเข้ามาเลย
ครับอืม
นะครับ ไม่ต้องต้องเป็นลักษณะนี้ผม ถือว่าโอเคนะฮะ
ด้านด้านหลังนะฮะมีการเจาะ
ระบายอย่างดี
รูรูระบายอากาศไว้ค่อนข้างโปร่งเลยทีเดียวด้านข้างนะด้านข้างนี้
ครับ ครับ ด้านล่าง
ด้านข้างแล้วก็ด้านล่างด้วยเห็นไหมครับก็เรียกว่าครบครัน
ครับ ระบายอากาศชั้นยอด
อ่าทีนี้หน้าที่พี่วิชัยครับ มีสกรูอยู่สองตัวเท่าที่ผมเห็นในตัวหนึ่งติด label ตรงนี้อีกตัวหนึ่งไม่ติด
ครับ
label แต่แต่ผมเชื่อว่าไม่มีปัญหา
ขาดทุน ขาดทุนนะดิ
เจาะเลย Satellite ทู ยู ไม่มีต้องกลัวเรื่อง label ขาดไม่ขาดไว warranty นะครับเขาส่งมาแล้ว
เพราะว่าร้อยแอนแอน
แกะปั๊บปั๊บออกมารับปั๊บปั๊บ
เป็นไง ครับ
อ่าฮะนี่ครับให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นไงครับ
ดูตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะในส่วนของกล่องเครื่องรับด้านหน้านะครับก็จะมี front panel ก็จะเป็นแผงวงจรแบบนี้
ครับ
นะเดี๋ยวผมขอหยิบไขควงนิดหนึ่งเนี่ยนี่คือในส่วนของ
ครับ
front panel
ครับ
เอ่อเป็นลักษณะ service ได้แกะได้ อ่านี่ครับ
ถอดเป็นชิ้น
ถอดได้เลยนะครับถ้ามีปัญหาเปลี่ยนเฉพาะ front panel ตัวนี้ก็ได้
ๆครับ
นะฮะแกะได้
ตรงนี้ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้
อันนั้นก็เป็นในส่วนของ power switching นำไฟเข้ามาเลี้ยงในส่วนของเมนบอร์ดแกะได้อีก
ครับ ครับ
ถ้าตัวนี้เสียเปลี่ยนเฉพาะ power switching ตัวนี้ได้
ครับ
นะครับในส่วนของตัว power switching ตัวนี้ก็มี
มีฟิว
ฟิวส์มาให้นะฮะสังเกตดูฮะตรงนี้ครับนี่คือฟิวส์
ครับ
ถ้าที่ผมดูในส่วนของ power supply ตรงนี้นะครับก็เป็นวงจรที่
ครับ
มีมีตัวป้องกันไฟกระชากไฟเกินด้วยนะ
มีด้วย
อ่ามีด้วยนะแล้วก็มี
ถือว่าครบนะ
มีฟิวส์มีฟิวส์มาให้ถึงจะดูเล็กๆแต่ว่ามีระบบป้องกันอยู่
ครับ ครับ
นะครับทำให้ไฟเดินเรียบขึ้นนะครับ
ป้องกันสัญญาณรบกวนจากด้านนอก
อ่าทีนี้ ในส่วนของบอร์ดนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ผมเห็นจุดสำคัญของบอร์ดตัวนี้ละ
ตรงไหนครับ
นะครับ คือที่แน่ๆเลยมีตัวนี้อยู่หนึ่งตัว
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัว
ชิป
สังเกตไหมเราเคยไปถ่ายรายการมาอยู่ตอนหนึ่ง
อ๋อ
ที่มีการเปลี่ยน memory ตัวนี้เขาเรียกว่า flash memory
flash flash memory ครับ
ไอ้ตัวนี้ตัวสำคัญเลย
ตอนนี้กี่เมกครับเนี่ย
อ่าตัวนี้ก็ผมก็น่าจะเดาว่าจะเป็นสี่เมก
ครับ
นะยังไม่ถึงแปดเมก
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแรมของเครื่องนะครับอันนี้
ครับ ครับ
flash memory ถ้าถ้าถ้าเปรียบเป็นคอมพิวเตอร์คือฮาร์ดดิสก์มันนั่นเอง
อ๋อครับผม
บรรจุซอฟต์แวร์อยู่แต่อันนี้เป็นหน่วยความจำที่
ครับ ครับ
ดึงข้อมูลมาจากฮาร์ดดิสก์นะแล้วมาเก็บไว้ที่นี่แล้วส่งให้กับ ซี พี ยู อีกทีนึง
ครับผม
ซี พี ยู มันจะเป็น ซี พี ยู ตระกูล Haier นะครับเอชไอ
ไอเออ
สองสามศูนย์สอง นะครับตัวนี้ครับ Haier ไม่มี heatsink มาแสดงว่าระบบระบายความร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่นัก
ครับ ครับผม
นะครับมาในส่วนของภาคควบคุมแรงดันไฟฟ้าตัวนี้มี heatsink ดำๆแปะแปะมาด้วยนะครับ
จะให้ แอล เอ็ม บีนะครับ
เอ่อนี่นี่ก็คือตัวชิป แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด ครับเป็นตัว
อ๋อ
regulate ควบคุมแรงดันไฟฟ้าจ่ายให้ ตัว แอลบีไปควบคุมแรงดันไฟฟ้าของ
แอล เอ็มบี ที่
แอล บี
ครับผม
นะครับ
ก็ถือว่าเดินสายได้ยาวๆได้สบายเลยนะ
ตรงนั้น สบายก็คือพูดง่ายแล้วเป็นเป็น
ครับ
ไอ ซี ครับตัวนี้เป็น ไอ ซี นะครับ
ครับ
เป็นชิป ไอ ซี แต่ตัวนี้จะเป็นเดี๋ยวผมดูนะฮะมันจะ
ของค่ายไหนครับ
เป็น ผมไม่แน่ใจแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรหัส ยู ที ซี สามหนึ่งเจ็ด
ครับ
สามหนึ่งเจ็ด แต่จริงๆแล้วก็คือ แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด นั่นแหละ
ครับผม
นะครับแต่ว่าคนละคนละอาจจะคนละ
คนละโค้ดใช่ไหม
คนละค่ายกันนะฮะ
ครับ
ก็มีการ ฝังนะฝัง แถบระบายความร้อนมายันตัวบอร์ดด้วยเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น
อืม
นะมีการชุบตะกั่วมานะฮะลักษณะนี้
ครับ ครับ
นะครับนี่ก็คือเป็นในส่วนของวงจรภายในของตัวเครื่องรับ จี เอ็ม เอ็ม แซด
Z mini
ผมดูแล้ว
นะครับ
ถือว่า
คุ้มค่าราคา
ใช้ได้นะใช้ได้นะครับรวมทั้ง
ครับ
ช่องสัญญาณไม่ว่าจะเป็นช่อง จี เอ็ม เอ็น วัน
ครับ
ที่จะมีสาระบันเทิงไม่ว่าจะเป็น อะไรอะซิทคอม
ครับ
นะที่กำลังจะมาเป็นต่อภาคสองเนี่ยกำลังจะมาออกช่องนี้แน่นอน
อ๋อเป็นเป็นละคร
รวมทั้งดูคอนเสิร์ตได้แบบเรียลไทม์
ครับ
นะก็ผมว่าราคากล่องก็ไม่แพงอะไรหน้าตาก็ สวยเลยล่ะพูดถึงนะราคา
ซื้อเหมือนได้เปล่า
เออซื้อกล่องตรงนี้แล้วแถมยังมีนี่อีก
ครับ นี่ฮะ
นี่ฮะ
โทรฟรี
โทรฟรี
หนึ่งพันสองร้อย บาทจาก เอ ไอ เอส
อ่านะครับอ่านี่ก็เป็นในส่วนของ
นะครับ
จี เอ็ม เอ็ม Mini
ครับผม
นะครับ อ่าทีนี้เห็นข้างในไปแล้ว
ไปดูภาพกันหน่อยดีไหม
ไปดูภาพกันหน่อยดีกว่า
ไปไปเลย
ครับผม
ครับ
ครับ อ่าตอนนี้เปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยพี่วิชัยครับก็หน้าจอไทยประกันชีวิตดูแลคุณภาพตลอดไป
หน้าตาเป็น
อ่านี่เราไม่ได้ค่าโฆษณาเขาแล้วเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้ค่าโฆษณาต้องตามไปเก็บ
<laughs> เออก็ตอนนี้นะฮะในส่วนของเครื่องรับ จี เอ็ม เอ็ม แซด เนี่ยเปิดมาก็จะเจอช่องตรงนี้เลยช่องช้อปปิ้งเป็นช่องแรก
ช้อปปิ้งเหรอครับ
ครับก็เดี๋ยวกดเมนูเข้าไปก็ค่อนข้างหน้าตาค่อนข้างเหมือนกับช่องในส่วนของ สมาร์ท
ครับ
ของสมาร์ทคล้ายๆกันเลยนะครับน่าจะเป็นซอฟต์แวร์ตัวเดียวกัน
ครับผม ครับ
นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นนะช่องศูนย์ศูนย์จะเป็นช่องช่องช้อปปิ้งแต่ถ้าเกิดเป็นสมาร์ทนี่เป็นอะไรฮะ
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม Hit
ฮิป
อ่านะฮะอันนี้เปิดมาจะเป็นช้อปปิ้งก่อนเลย
ครับ ครับ
นะครับขายของกันเลยทีเดียว
อื
อืม <laughs> อ่าทีนี้มาก็เป็นช่องหลักก็สามห้าเจ็ดเก้านะครับอ่านี่นะครับ
มเป็นอย่างนั้นเลย ครับ มีช่องอะไรไฮไลท์ไฮไลท์
ดูดู ครับ ก็ก็หลักๆเลยอันนี้พอกดสมมุติเรากดช่องเข้าไปแล้วนะพี่วิชัยครับนี่คือช่องสามนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะปกติถ้าเกิดเรากดเมนู
ครับ ครับ ครับ
info เนี่ย
ครับ
นะฮะ info เนี่ยมันก็จะเป็น สเกลขึ้นมา
สเกลขึ้นมา
แต่ลักษณะนี้เนี่ยมันจะเห็นไหมฮะจะมีความถี่มีอะไรขึ้นมาหมดเลย
ครับ
นะมีค่าวิดีโอ pitch audio pitch ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
อ๋อครับ
นะครับอืม อ่าทีนี้มาดูในส่วนของช่องบ้างว่ามีช่องอะไรบ้างนะครับก็ไล่มาสามห้าเจ็ดเก้านะฮะ
ครับ
มานี่ จี เอ็ม วัน ที่เรากล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือสามารถดูคอนเสิร์ตได้
ครับ
นะขณะที่เรากำลังบันทึกเทปรายการอยู่นี้ก็จะเป็น ภาพยนตร์
ครับ
นะฮะช่องนี้นะมี ทีมงานทางทีม เอ็ม แซด เนี่ยกระซิบมาว่าลงทุนเป็นสิบล้านเลยนะ
เอ้าเหรอฮะ
ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ทางทีม เอ็ม แซด เนี่ยจริงจังกับช่องนี้มาก
ครับ
อันนี้ก็จะมีภาพยนตร์เดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตมีละครซิทคอมอะไรมาลงที่นี่แน่นอน
ครับ อยู่ที่นี่เลย
นะรวมทั้งมีพฤกษ์ซีเลบต่างๆก็คือคนดังมาจากรายการต่างๆในนี้มากมายนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ากรณีที่ถ้าเป็นช่องเก้าจอดำ
ครับ
ให้เรามากดที่ช่องเก้า backup ช่องนี้
ก็มาดู
ก็จะดูได้
ท้ายๆเลย
ใช่เลยครับ
ครับ
เรามาดูในส่วนของจัดช่องดิ
ครับ
กดจัดช่องเข้าไปนี่ครับไทยคมซีแบน
ครับ
เราจัดช่องแบบไหนย้ายยังไงนี่ด้านล่างนี่ยก
ล็อกอ๋อมีล็อก มีย้าย
มีล็อกมีลบมีย้าย ก็คือกดปุ่มสีต่างๆนั่นเองสีเขียวคือลบ
อ๋อ ครับ
สีเหลืองคือ
ล็อก
ล็อกไม่ให้เด็กมาดู
ครับ
ใส่รหัสไว้
อ๋อ
เวลาดูต้องใส่รหัส
ช่องพิเศษ ล็อกไว้
ช่องย้ายนี่ก็คือย้ายตามช่องเราอยากจะย้ายไปช่องไหนสมมุติผมจะย้ายช่อง
ลองดูสิ ย้ายได้ป่ะ
เอา จี เอ็ม วัน ย้ายไปไว้ไหนดี
ครับ
กดปุ่มน้ำเงินที่รีโมท
ครับ ครับ
ปั๊บมันจะเป็นตัวเทาๆนี้เลื่อนขึ้นไป
อ๋อ
ไปไว้ตรงไหนเอาไว้ตรงนี้อ่าแล้วก็กดปุ่มน้ำเงินอีกทีนึง
เอาตรงนี้แหละครับ ครับอยู่ไหม
อ่ามันก็จะหายแล้วอ้าวเดี๋ยวกดโอเคเข้าไป น่าหายแล้ว
อ๋อ
นะครับง่ายไหมฮะอ่าง่ายง่ายไหมครับ
สลับได้ ครับ
เออแค่นี้เองครับอ่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆให้ดูนะได้กดเมนูใหม่ทีนึง
ไม่ยากเออ ครับ ครับ
นะเมนูใหม่ทีนึง อ่า มาในส่วนของการติดตั้งพี่วิชัยครับนี่ครับการติดตั้งก็จะมีระดับสัญญาณมีการตั้งค่าดาวเทียมมีการค้นหาด้วยตนเองการแก้ไข
ครับ เป็นยังไง
ที พี นะเรามาดูตั้งค่าดาวเทียมนิดนึง
ครับ
ตั้งค่าดาวเทียมเนี่ยก็จะมีเมนูนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ว่าเป็นดาวเทียมดวงไหน เค ยู นะครับเป็น เอ็น เอ ซิก อ่า user หนึ่ง user สองนั่นหมายความว่าเราตามที่เราต้องการละเราจะเซต
เพิ่มเพิ่มได้เนาะ
เอ่ออย่างเช่นผมจะใส่ปาราป้าไปอะไรไปเนี่ยก็ตั้งค่าหัวตั้งอะไรถูก
อ๋อ ครับผม
ตั้งค่า detect อะไรก็ตั้งตรงนี้
ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ตั้งค่าดาวเทียมดวงใหม่นะฮะ
ใส่ ใส่เพิ่มขึ้นมาว่างั้น
ครับก็ก็เราก็ต้องมาที่เมนูนี้เลยพี่วิชัยฮะเดี๋ยวผมออกนิดนึงมาที่เมนูตั้งค่าการติดตั้ง
ครับ ครับ
การติดตั้งแล้วกดโอเคเข้าไปแล้วก็มาที่ตั้งค่าดาวเทียม
ครับ
กดโอเคเข้าไปนะครับมันก็จะมีดาวเทียมให้เราเลือกอยู่ลักษณะนี้ก็มีที่ใส่ไว้ก็มีไทยคม C นะครับไทยคม เค ยู นะครับแล้วก็ เอ็น เอส ซี เค ยู นะครับที่เหลือมันก็จะเป็นดาวเทียม สองสาม ดวงที่ใส่ที่เป็น user หนึ่ง user สอง user สาม
ครับ
เดี๋ยวผมเราจะลองแก้ user หนึ่งดูนะครับด้านล่างสังเกตดูว่าจะมีปุ่มสีน้ำเงินกับสีแดงสีน้ำเงินคือแก้ไขเราจะเข้าไปแก้ไขนิดนึงกดปุ่มสีน้ำเงินครับ
ครับ
เราก็ เพิ่มความถี่เข้าไปก่อนนะครับกดปุ่มน้ำเงินอีกครั้งหนึ่งนะความถี่ที่เราจะใส่ไปความถี่อะไรครับพี่วิชัยครับของปาราป้าช่อง
ครับ
global นะ
ช่อง global ใช่ไหมครับ
ครับสามอะไรครับ
สามเก้าสามสี่หอครับ
สามเก้าสามสี่นะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ
ครับ
อ่า symbol rate อะไรครับ
หกพันห้าครับ
ก็เป็นหกห้าศูนย์ อีกทีหนึ่งหก ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ
ครับ
อ่า symbol rate อะไรครับ
เป็นแนว แนวนอนละครับ
อ่าแน่นอนถูกต้องแล้วนะฮะ
ครับ
เราก็เลื่อนมาที่โอเคกดโอเคเข้าไปเลยครับ
ครับ
อันนี้เราก็เพิ่ม
เพิ่มเรียบร้อย
ความถี่เข้าไปแล้ว
ครับ
นะตอนนี้เอาช่องนี้ก่อน
ครับ
นะครับแค่นี้แค่นี้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราลอง
ครับ
exit ไปก่อนครั้งหนึ่ง นะครับใช้ความถี่นี้นะครับเราลอง
ครับ
เอ่อ ดูชนิดของ แอล บี เป็น C band ถูกต้องไหมครับถูกต้องนะ
ถูกครับ
นะตัว ศูนย์ สอง เค เราไม่ปิดเราไม่เปิดอะไรแดงสิ้นนะครับ
ครับ
ที พี นะเราลองเลือก ที พี ดู
มีไหมครับ
มีไหมฮะเมื่อกี้เราใส่ไปแล้วนี่นะลองกดค้นหาดูครับ
มีไหม อ่า
มาแล้วครับคุณภาพมาเท่านี้บันทึกเลยครับ
ครับ
ปั๊บก็ได้มาหนึ่งช่อง นะครับ มาแล้วเห็นไหมครับ
อืม global
อืม global นะครับไอ้ช่อง global ทำไมผมชอบช่องนี้พี่วิชัยรู้ไหม
มีอะไรครับ
อ่านี่สัญญาณก็ประมาณสามสิบกว่าคุณภาพประมาณหกสิบกว่า
ครับ ครับ
ความแรงนี่มันแรงเท่านี้เพราะว่าไม่ต้องแปลกใจหรอก
ครับ
นะเพราะว่าความแรงนี่มันอยู่ที่อุปกรณ์
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าให้ดูคุณภาพเป็นหลัก
ครับ
คุณภาพหกสิบกว่า
ครับ
นะครับอันนี้คือช่องในส่วนของ global ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราได้มาหนึ่ง ที พี แล้วพี่วิชัย นะเราอยากจะค้นหาช่องทั้งหมดเลยของดาวเทียมตรงนี้
ครับ ครับ
เราไม่ต้องมากรอกทีละ ที พี ที พี ก็ได้เราก็กดปุ่มเมนูนะครับใส่รหัสผ่านไปสี่อ่าศูนย์
ครับ
สี่ตัว
ครับ
นะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นี่นะครับ เลือกเมนูการติดตั้ง
การติดตั้ง
นะเสร็จแล้วก็มาที่ตั้งค่าดาวเทียม
ครับ ตั้งค่าดาวเทียม
นะกดโอเคเข้าไปนะครับในหน้าหน้าจอนี้นะสังเกตดูว่าชื่อดาวเทียมเมื่อกี้นี้เราตั้งไว้ที่ user ศูนย์หนึ่ง
ครับ
ก็คือเป็นปาราป้านั่นเองนะครับ
ครับ
เป็นชนิดหัว แอล บี ก็คือ C band นะครับค่าความถี่ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะห้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับ
ครับ ครับ
ศูนย์ สอง เค ไม่มี Detect เราไม่ได้ใส่นะครับที
ครับ
พี ปัจจุบันก็คือ สามเก้าสามสี่ ย่านฮอ simulate หกพันห้าร้อย
ครับ
แต่เราต้องการทำการสแกนทั้งหมดเลยในดาวเทียมดวงนี้นะครับให้เรามาที่
ครับ
การค้นหาแบบไหน